ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำ และเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมโยบบทที่สิบห้า เอลิฟัสชาวเทมานโต้ตอบว่า ควรหรือที่คนฉลาดจะตอบอย่างไร้ความคิด หรืออัดลมตะวันออกที่ร้อนระอุไว้เต็มท้อง ควรหรือที่เขาจะโต้แย้งด้วยถ้อยคำที่ไร้ประโยชน์ ด้วยวาจาที่ไร้แก่นสาร ท่านได้บ่อนทำลายความยำเกรงพระเจ้า และหยุดยั้งการยอมจำนนต่อพระองค์ บาปของท่านยุให้ปากท่านพูด ท่านรับเอาลิ้นของคนเจ้าเล่ห์ ปากของท่านกล่าวโทษท่านเอง ไม่ใช่ปากของข้า ริมฝีปากของท่านปลักปลำท่านเอง ท่านเป็นมนุษย์คนแรกที่เกิดมาหรือ ท่านเกิดก่อนที่ภูเขาถูกสร้างขึ้นหรือ ท่านนั่งฟังอยู่ในสภาของพระเจ้าหรือ ท่านผูกขาดสติปัญญาไว้คนเดียวหรือ อะไรบ้างที่ท่านรู้แล้วเราไม่รู้ อะไรบ้างที่ท่านเข้าใจโดยที่เราไม่เข้าใจ บรรดาผู้อาวุโสก็อยู่ฝ่ายเรา คนเหล่านั้นแก่ยิ่งกว่าบิดาของท่านเสียอีก คำปลอบโยนจากพระเจ้าไม่เพียงพอสำหรับท่านหรือ ถ้อยคำอ่อนหวานไม่เพียงพอหรือ เหตุใดจิตใจของท่านพาท่านเตลิดไปเช่นนี้ ทำไมตาของท่านจึงลุกเป็นไฟ ท่านถึงได้เกรี้ยวกราดต่อพระเจ้า และให้ถ้อยคำอย่างนี้พรั่งพรูออกมาจากปากของท่าน มนุษย์เป็นอะไรเล่าที่จะบริสุทธิ์ได้ ผู้ถือกำเนิดจากสตรีเป็นใครเล่าที่จะชอบธรรมได้ หากพระเจ้ายังไม่ทรงวางพระทัยในบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ ถ้าแม้แต่ฟ้าสวรรค์ก็ยังไม่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์ แล้วมนุษย์ผู้ชั่วช้าและเสื่อมทราม ผู้เสพความชั่วร้ายเหมือนดื่มน้ำจะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ฟังนะ แล้วข้าจะสาธยายให้ท่านฟัง ถึงประสบการณ์ที่เห็นมา ซึ่งปราชญ์ได้แจ้งไว้ ไม่ปิดบังสิ่งใดๆที่บรรพบุรุษได้ถ่ายทอดให้ ผู้ได้รับมอบดินแดนแต่พวกเดียว ไม่มีคนต่างด้าวแปลกปนในหมู่พวกเขา คนชั่วร้ายทนทุกข์ทรมานตลอดชีวิต คนอำมหิตทุกข์ทนตลอดอายุขัยของเขา เสียงข่มขวัญดังเต็มหูของเขา และเมื่อเหตุการณ์ดูราบรื่นดี ผู้ทำลายก็บุกจู่โจมเขา เขาหมดหวังที่จะหนีให้พ้นความมืดมน เขาถูกหมายหัวให้เป็นเหยื่อคมดาบ เขาร่อนเร่หาอาหารเหมือนแร้ง รู้ว่าวันอันมืดมนอยู่แค่เอื้อม ความทุกข์ระทมทำให้เขาหวาดหวั่น มันถาโถมใส่เขาเหมือนกษัตริย์บุกเข้าโจมตี เพราะเขาชูกำปั้นใส่พระเจ้า และยิงอหังการต่อองค์ทรงฤทธิ์ เขาถือโล่หนาใหญ่ตรงเข้ามา ร้องท้าทายพระองค์ แม้ว่าหน้าของเขาอวบด้วยไขมัน และเอวหนาอ้วนพี เขาก็จะอาศัยในเมืองที่ปลักหักพัง ในบ้านร้าง บ้านซึ่งกลายเป็นกองขยะ เขาจะไม่ร่ำรวยอีกต่อไป ทรัพย์สมบัติของเขาไม่คงอยู่ และไม่ได้เพิ่มพูนขึ้นในแผ่นดิน เขาจะหนีไม่พ้นความมืดมน เปลวไฟทำให้หน่อของเขาเหี่ยวแห้งไป ลมพระโอษฐ์ของพระเจ้าจะพัดเขาปลิวไป อย่าให้เขาหลอกตัวเอง โดยไว้วางใจสิ่งที่ไร้ค่า เพราะจะไม่ได้อะไรตอบแทน ก่อนสิ้นอายุไข เขาจะได้รับการคืนสนองอย่างเต็มที่ กิ่งก้านสาขาของเขาจะไม่งอกงาม เขาจะเหมือนเถาองุ่นที่ผลร่วงกราวตั้งแต่ยังดิบ เหมือนต้นมะกอกที่ดอกร่วงหล่นตั้งแต่เพิ่งผลิบาน เพราะหมู่คนอธรรมนั้นจะเริดร้าง และไฟจะเผาผลาญเต็นท์ของผู้ที่รักสินบน พวกเขาตั้งท้องความเดือดร้อนและคลอดความชั่วออกมา ท้องของเขามีแต่การหลอกลวง
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมโยบบทที่สิบห้านะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไร ผมหลังจากอ่านโยบบทที่สิบห้าแล้วผมได้ข้อคิดที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องว่า มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า และข้อสิบสองบอกว่าไม่มีใครเป็นคนชอบธรรมเลยสักคนเดียว หมายความว่าคนในโลกนี้ทุกคน นะคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้านั้นเป็นคนอธรรม ทั้งทางนิตินัยและทั้งทางพฤตินัย และเขาไม่มีทางที่จะเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยความประพฤติปฏิบัติของตัวเอง เพราะว่ามาตรฐานของพระเจ้านั้นสูงมาก คือคนที่จะเป็นคนชอบธรรมได้จะต้องไม่มีบาปเลยสักอย่างเดียวในชีวิตดังนั้นจึงไม่มีใครในโลกนี้จะสามารถเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยความประพฤติของตนเองเพราะทุกคนล้วนแต่เป็นคนบาปและต้องทำความบาปทั้งสิ้น เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้ว คริสเตียนของเราได้กลายเป็นคนชอบธรรมโดยพระโลหิตของพระเยซู เป็นคนชอบธรรมในทาง นิตินัยเพราะได้รับการประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระเยซู เราเปลี่ยนจากคนอธรรมเป็นคนชอบธรรมแล้วก็จริง แต่เนื่องจากความชอบธรรมนั้นมีทั้งหมดสองด้านคือความชอบธรรมในทางนิตินิตินัยหรือที่เราเรียกว่า justification การประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรมด้วยพระโลหิตของพระองค์ที่ไม้กางเขน และความชอบธรรมในทางพฤตินัยหรือเรียกว่า sanctification ก็คือการ ดำเนินชีวิตแต่ละวันโดยเอาชนะตัวเองให้รอดพ้นจากการกระทำความบาปและกลับใจทุกครั้งเมื่อได้กระทำความบาป การต้อนรับพระเยซูทำให้เราเป็นคนชอบธรรมทางนิตินัย แต่การดำเนินชีวิต กับพระเยซูทำให้เราเป็นคนชอบธรรมในทางพฤตินัยหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราเป็นคนชอบธรรมในทางนิตินัยโดยทันที ในวันที่เราต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเราได้รับการประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรม justification แต่เรายังคงต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องบนโลกนี้ เพื่อเราจะเป็นคนชอบธรรมในทางพฤตินัยคือเราไม่เพียงแต่ได้รับการประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรมแต่เราต้องได้รับการชำระ ให้เป็นผู้ชอบธรรมให้ชีวิตบริสุทธิ์ในแต่ละวันที่เดินบนโลกนี้ด้วย พี่น้องครับความชอบธรรมในทางนิตินัยนั้นมาโดยความเชื่อ แต่ความชอบธรรมทางพฤตินัยนั้นมาโดยการเชื่อฟัง ชอบธรรมทางนิตินัยมาโดยความเชื่อในพระเยซู ชอบธรรมทางพฤตินัยมาโดยการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นการเป็นคนชอบธรรมในทางพฤตินัยนั้นจะต้องมีการ เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าจะต้องมีการต่อสู้กับเนื้อหนังของตนเอง จึงไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อใดก็ตามที่เราพ่ายแพ้เราก็จะทำความบาป และคริสเตียนทุกคนยังคงทำความบาปในโลกนี้ยอห์นบอกบอกว่าใครที่คิดว่าตัวเองไม่มีบาปแล้วคนนั้นก็เป็นคนมุสาแม้เป็นคริสเตียนแล้วเราทุกคนก็รู้ตัวเราดีเรายังพ่ายแพ้เรายังอ่อนแอเรายังทำความบาปอยู่ในบางครั้ง แต่การที่เราทำความบาปในบางครั้งนั้น ไม่ได้ทำให้เราสูญเสียความชอบธรรมในทางนิตินัย ที่พระเจ้าได้ทรงประกาศว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วในวันที่ต้อนรับพระเยซูซึ่งเป็นการประกาศ ครั้งเดียวมีผลไปตลอดนิรันดร การที่เราทำความบาปเราพ่ายแพ้เราอ่อนแอไม่ได้ทำให้เราสูญเสียความชอบธรรมทางนิตินัยไม่ได้เราทำให้เราสูญเสียการเป็นลูกของพระเจ้าไป แต่ และมันทำให้เราสูญเสียอะไรล่ะครับมันทำให้เราสูญเสียความชอบธรรมในทางพฤตินัยก็คือในการประพฤติปฏิบัติการชอบธรรมในทางพฤตินัย เราสูญเสียไปเพราะเราได้ทำความบาปแล้วและเราจะได้รับมันกลับคืนมาเมื่อไหร่ความชอบธรรมทางพฤตินัย ก็คือในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าได้บอกว่าเมื่อเราสารภาพบาปของเราพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมจะทรงโปรดชำระบาปของเรายกเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น เราสูญเสียความชอบธรรมทางพฤตินัยเมื่อเราทำความบาปและเราได้รับความชอบธรรมทางพฤตินัยกลับมาเมื่อเราสารภาพบาปของเราทุกครั้งนั้นความชอบธรรมทางพฤตินัยหรือการกระบวนการชำระให้บริสุทธิ์นั้นเป็นกระบวนการต่อเนื่องบนโลกนี้เราสูญเสียเมื่อเราทำความบาปเราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงชำระบาปและเราก็จะได้รับความชอบธรรมทางพฤตินัยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ความชอบธรรมทางนิตินัยนั้นเราจะไม่สูญเสียแล้วเมื่อเราได้รับมาในวันที่เรารู้จักกับพระเยซูเราได้รับการประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรมสภาพของการเป็นผู้ชอบธรรมในทางนิตินัยนั้นจะอยู่กับเราตลอดไปไม่มีใครจะทำให้เราสูญเสียความชอบธรรมทางนิตินัยได้นี่ก็คือสิ่งที่ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงมนุษย์ทุกคนที่เป็นคนบาปในโลกนี้เขาเป็นคนอธรรม เขาไม่ชอบธรรมทั้งในทาง นิตินัยและในทางพฤตินัยแต่คริสเตียนของเราเป็นคนชอบธรรมในทาง นิตินัยและเป็นคนชอบธรรมในทางพฤตินัย แต่การชอบธรรมในทางพฤตินัยหรือเรียกว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนบนโลกนี้นั้นมีโอกาสที่เราจะพลาดมีโอกาสที่เราจะทำความบาปได้ถูกไหมครับเรานั้นมีคนเปรียบเทียบว่าคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ก็เหมือนกับหมูนะครับหมูนั้นเป็นสิ่งที่ชอบสกปรกก่อนที่เราจะเป็นคริสเตียนเราเป็นเหมือนกับหมูที่ชอบสิ่งสกปรกโสโครกชอบคุกโคลนตม นะครับแต่พอเราเปลี่ยนเป็นคริสเตียนแล้วเรากลายเป็นเหมือนแมวแมวนั้นก็จะเกลียดสิ่งโคลนตมสิ่งสกปรก แมวนั้นก็จะทำความสะอาดเลียขนตัวเองอยู่เสมอเขาเป็นสัตว์ที่สะอาด แต่แมวยังอยู่บนโลกนี้ดังนั้นแมวก็มีโอกาสจะเดินตกไปยังโคลนตมเมื่อไหร่ก็ได้แต่การที่แมวตกไปในโคลนตมนั้นจะแตกต่างจากหมูตกไปในโคลนตม หมูตกไปในโคลนตมหมูก็จะเล่นอยู่กับโคลนตมและก็ไม่ออกมาเพราะว่าธรรมชาติบาปเป็นอย่างนั้นแต่แมวคือคริสเตียนแล้วเมื่อเผลอทำความบาปตกไปในโคลนตมตกไปในความบาปความอ่อนแอพ่ายแพ้เนื้อหนังเมื่อตกลงไปแล้วเขาจะรีบลุกขึ้นมาจาก หล่มโคลนตม ที่สกปรกนั้นและเขาจะรีบสารภาพบาปทำความสะอาดให้พระโลหิตของพระเยซูชำระความบาปของเขาดังนั้นแม้เป็นคริสเตียนก็อาจจะมีโอกาสทำความบาปได้แต่เมื่อคริสเตียนทำความบาปเราจะแตกต่างจากคนไม่รู้จักพระเจ้าที่ทำความบาปเราจะรู้สึกเสียใจเราจะรู้สึกกลับใจใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในใจของเราและเราจะสารภาพบาปต่อพระเจ้าและพระองค์ก็ทรงสัญญาว่าเมื่อเราสารภาพบาปพระองค์ก็จะทรงยกโทษบาปของเราให้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันกับเราในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้พี่น้องดำเนินชีวิตในโลกนี้ด้วยกระบวนการชำระให้บริสุทธิ์ทุกๆวันให้ท่านมีความชอบธรรมในทางประพฤติปฏิบัติทางพฤตินัยทุกๆวัน และเมื่อท่านพ่ายแพ้ในบางวันในบางครั้งไม่ต้องท้อถอยใจอธิษฐานสารภาพบาปขอพระเจ้าทรงชำระแล้วลุกขึ้นใหม่พระคัมภีร์บอกว่าคนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งลุกขึ้นมาทุกครั้งขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกท่านพระเจ้าอวยพรครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้รู้ถึงเรื่องของความชอบธรรมของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้กับมนุษย์ทุกๆคนวันที่รู้จักกับพระองค์เราได้รับการประกาศว่าเป็นผู้ชอบธรรมแล้วแต่เรายังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่อยู่ในความบาปเราต้องต่อสู้เราต้องเอาชนะเราต้องชำระตัวให้บริสุทธิ์ในทุกๆวันและเมื่อเราพ่ายแพ้เราเผลอทำความบาปเราสามารถจะเข้ามาหาพระองค์ขอโทษต่อพระองค์ขอการยกโทษจากพระเจ้าและเมื่อเราสารภาพบาปของเราพระเจ้าจะทรงยกโทษเราให้อภัยบาปและเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ดำเนินชีวิตในความชอบธรรมทางพฤตินัยอีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกๆคนที่ฟังมานาจานใหญ่อยู่ตอนนี้ให้ดำเนินชีวิตอยู่ในความถูกต้องชอบธรรมให้ห่างไกลจากความบาปและอย่านำตัวเองเข้าไปสู่การทดลองและหากต้องพ่ายแพ้การทดลองอย่าให้เขาถูกมารซาตานฟ้องผิดว่าเขาไม่เหมาะที่จะเป็นลูกของพระเจ้าเขาสูญเสียสิทธิของการเป็นลูกของพระเจ้าไปแล้วนั่นเป็นคำโกหกของมารซาตานให้เขาอธิษฐานสารภาพบาปและพระเจ้าจะทรงชำระเขาขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยกันนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับภายในร่างกายของเราเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราออกคำสั่งเรื่องนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราเอเมนไหมครับดังนั้นถ้าพี่น้องเจ็บป่วยที่ไหนก็ตามเอามือวางตรงจุดที่ท่านเจ็บป่วยถ้าท่านไม่เจ็บป่วยแต่มีคนที่ท่านรู้จักเจ็บป่วยก็จะนึกถึงชื่อของเขานึกถึง โรคของเขาและจะอธิษฐานเผื่อเขาด้วยกันพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนทุกคนที่ฟังมานาจานใหญ่อยู่ในขณะนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็ตามวันนี้เราขอสั่งให้โรคดังต่อไปนี้ออกไปจากร่างกายของคนที่เป็นทุกคนโรคโควิดเส้นโลหิตในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาโรครูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นโรคกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ กรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาในนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือทุกโรคเราสั่งให้ออกจากร่างกายของคนที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำไม่ได้มาก่อนสิครับพระเจ้าจะทรงรักษาท่าน อย่าลืมนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านถ่ายรูปหรือสแกนท่านจะเข้าสู่เมนูที่เป็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณมากมายเช่นเมนูมานาจานใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายเมนูคำเทศนาของผมหลายร้อยคำเทศนาอยู่ในนั้นเมนูบทเรียนสิบแปดบท จะสอนให้ผู้เชื่อใหม่เติบโตกับพระเจ้าได้อย่างไร อยากจะประกาศข่าวประเสริฐเข้าไปในเมนูพระเจ้ามีจริงไหมแล้วส่งคลิปวิดีโอไปให้คนที่ท่านอยากจะประกาศอยากจะส่งคำพยานชีวิตเข้าไปในเมนูคำพยานชีวิตมีอยู่หลายร้อยคำพยานชีวิตของคริสตจักรของเราเลือกคำพยานชีวิตที่เหมาะสมส่งไปให้เขาได้อยากจะรู้ว่าเป็นคริสเตียนทำสิ่งนั้นได้หรือไม่ทำสิ่งนี้ได้หรือไม่เข้าไปในถามตอบคำถามที่คริสเตียนมักถาม อย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่แชร์มานาจารย์ใหญ่ไปให้คนที่ท่านคิดว่าเขาต้องการอาหารฝ่ายวิญญาณในทุกๆเช้าเขาอาจจะอยู่ในที่ไม่มีโบสถ์มาก่อนหรืออาจจะมีโบสถ์แต่เขาไปโบสถ์ไม่ได้ด้วยสาเหตุใดก็ตามส่งมานาจารย์ใหญ่ครับเขาให้เขากดติดตามและทุกๆเช้า เก้าโมงเขาจะรับข้อคิดที่เป็นประโยชน์จากการเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์